สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน imaim เปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูใหม่มาฝากค่ะ จะเป็นเมนูชานมนะคะ ชานมออที จะมีรสชาติคล้ายกับชาเนสทีเลยค่ะ เป็นแบบผงชาสำเร็จรูป หน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นซองๆแบบนี้แล้วก็จะมีผงสำหรับชงนะคะ ชงง่ายชงไวแล้วก็สะดวกดีค่ะ รสชาติออกมาไม่ฝาด แล้วก็มีรสเข้มกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย 1. ชาออที 2 ช้อนชา 2. น้ำร้อน 90 ml 3. นมผสม 75 ml เท่ากับนมข้นหวาน 50 ml บวกกับนมจืด 25 ml ผสมเอาไว้เลยค่ะ นมสด 75 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงชาออที 2 ช้อนชา เคล็ดลับขายดีคือให้ถามลูกค้าก่อนว่าชอบความเข้มระดับไหนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้น หากชอบแบบเข้มน้อย สามารถลดปริมาณชาลงเหลือ 1 ช้อนชาครึ่งหรือ 1 ช้อนชาก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าวัยทำงานมักชอบทานชารสเข้มข้น หากเป็นวัยรุ่นมักจะชอบรสนุ่มๆมากกว่าค่ะ ลักษณะของผงชาคล้ายชาเนสที ตัวผงค่อนข้างละเอียด เดี๋ยวเราจะเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ เติมน้ำร้อนลงไป 90 ml ค่ะ ผงชาละลายได้ค่อนข้างดีค่ะ แป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้วเติมนมสดลงไป 75 ml ค่ะ พี่เจใช้ยี่ห้อ M Milk นะคะ ในส่วนของตัวนมสดจะช่วยให้รสชานุ่มนวลและกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ เทลงไปเลยค่ะเติมนมผสมลงไป 75 ml ถ้าใครไม่ได้ผสมนมไว้นะคะ นมผสม 75 ml เท่ากับนมข้นหวาน 50 ml บวกกับนมจืด 25 ml วิธีทำนมผสมเก็บไว้ใช้ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ EP 89 ค่ะ เทชาที่เราผสมได้ลงในแก้วเลยค่ะ แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์ค่ะ เรามาทำฟองนมกันค่ะ เพื่อที่จะใช้ท็อปด้านบนของเครื่องดื่มนะคะ เราจะใช้เครื่องตีฟองนมไฟฟ้าในการ ตีฟองนม นมสดที่ใช้ตีฟองนมต้องแช่เย็นนะคะ ไม่อย่างนั้นจะตีฟองไม่ขึ้น ถ้าดูปริมาตรจะเห็นว่าปริมาตรจะค่อยๆสูงขึ้นนะคะ ออกมาเนียนสวยเลยค่ะ เมื่อเราได้ฟองนมแล้วให้เราเทฟองนมที่ได้ราดด้านบนของเครื่องดื่มเลยค่ะ เมนูนี้จะมีฟองนมหรือไม่มีก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าชาที่ได้รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ลองชิมดูแล้วรสชาค่อนข้างเข้มข้นค่ะ ชัดเจนแล้วก็ไม่ฝาดด้วย อร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ จงพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่อยู่เสมอ จะทำให้ลูกค้าไม่เบื่อและกลับมาซื้อซ้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ